ลาวเอาจริงค่ะกระเม็นเล่นของโหดตัดถนนล้ำแดนลาวส่วงหน่วยพิทักษ์ชายแดนลุยลาดตะเวนถีประชิดกัมพูชาประเด็นการรุกล้ำดินแดนระหว่างกัมพูชาและสปปลาวกลับมาเป็นที่จับตาอีกครั้งนะคะหลังมีรายงานและหลักฐานจากภาพถ่ายทางอากาศว่าฝ่ายกัมพูชาได้ดําเนินกิจกรรมในลักษณะทาถนนและตัดป่าเพื่อทําไร่ล้าเข้าไปในพื้นที่ชายแดนลาวค่ะ สืบเนื่องจากสถานการณ์ชายแดนในภูมิภาคลุ่มน้ำโขงก็เริ่มตึงเครียดขึ้นอย่างมีนัยยะสำคัญหลังปรากฏข้อมูลและภาพถ่ายดาวเทียมที่ถูกเผยแพร่ในโลกออนไลน์ชี้ชัดว่ากองทัพประชาชนลาวได้ดำเนินการเตรียมความพร้อมทางทหารอย่างเป็นระบบบริเวณพื้นที่ใกล้สามเหลี่ยมมรกตซึ่งเป็นจุดยุทธศาสตรสําคัญติดชายแดนกัมพูชานะคะทางกลางกระแสวิเคราะห์ว่าอาจเป็นการส่งสัญญาณเตือนตรงไปยังกรุงพนมเปญค่ะ แหล่งข่าวด้านความมั่นคงระบุว่าภาพถ่ายทางอากาศเผยให้เห็นถึงการก่อสร้างถนนยุทธศาสตร์ทางทหารของฝั่งลาวความยาวกว่า7กิโลเมตรพาดเรียบแนวชายแดนและมุ่งตรงเข้าสู่พื้นที่อ่อนไหวโดยถนนดังกล่าวไม่ได้มีลักษณะเป็นถนนเศรษฐกิจทั่วไปแต่ถูกออกแบบเพื่อรองรับการเคลื่อนกำลังพลและยุโทโธปกรณ์อย่างชัดเจนซึ่งเริ่มมีร่องรอยมาตั้งแต่ราวปี2020ิที่น่าจับตาไปมากกว่านั้นคือบริเวณปลายสุดของถนนดังกล่าวค่ะ ปรากฏโครงสร้างที่มีลักษณะคล้ายฐานทหารหรือที่มั่นถาวรตั้งประชิดแนวาฉแดนกัมพูชาสะท้อนท่าทีของเราที่ไม่ประมาทต่อความเคลื่อนไหวของเพื่อนบ้านและพร้อมตอบโต้ทันทีหากเกิดการกรุกล้ําอธิปไตยหลังจากที่ก่อนหน้านี้นักวิเคราะห์มองว่าความเคลื่อนไหวของเราครั้งนี้เกิดขึ้นในจังหวะเดียวกับที่กัมพูชาพยายามเบนกระแสะความขัดแย้งจากไทยไปยังประเทศเพื่อนบ้านฝั่งลราเพื่อปลุกกระแสะชาตินิยมภายในประเทศ หลังเกมชายแดนกับไทยไม่เป็นไปตามที่คาดหวังนะคะโดยเฉพาะกรณีที่ผู้นํากัมพูชาเคยหยิบยกข้อกล่าวหาเรื่องราวเหนือรุกล้ำดินแดนมาใช้แล้วเมื่อปี2017ค่ะอย่างไรก็ตามท่าทีของเราถูกมองว่าสุข,ขุมเงียบแต่หนักแน่นไม่ตอบโต้ด้วยวัฒกรรมหรือการปลุกอารมณ์สาธารณะแต่เลือกใช้การลงมือเตรียมพร้อมจริงในพื้นที่ทั้งการสร้างถนน ตั้งฐานและเพิ่มความถีดในการลาดตะเวนชายแดนซึ่งทําให้กัมพูชาไม่สามารถเดินเกมกดดันได้ถนัดเหมือนในอดีตสถานการณ์ดังกล่าวทําให้ผู้เชี่วชาญด้านความมั่นคงจับตาอย่างใกล้ชิดเลยค่ะว่าการเสริมกําลังและการวางที่มั่นของกองทัพลาวจะเป็นเพียงมาตรการป้องกันเชิงยุทธศาสตร์หรืออาจเป็นจุดเริ่มตน้นของความตึงเครียดรอบใหม่หากกัมพูชาย,ยังคงเดินหน้าเล่นเกมชายแดนอย่างต่อเนื่องท่ามกลางสมการอำนาจที่กำลังเปลี่ยนไปในภูมิภาคนี้ ล่าสุดทางเพจกรุงเทพวันนี้ BKKtoday ได้โพสต์คลิประบุว่าช่วงนี้ทหารลาวจะเดินล่าตระเวนที่ชายแดนขเขมรมากขึ้นถี่ขึ้นเพื่อระวังโจรเขมรมันมาสร้างหมู่บ้านประชิดชายแดนลาวเดี๋ยวรับร,รับชมคลิปกันได้เลยค่ะเวลากลับ8าแปดโมงห้าสทีหอดจุดนอนกับประมาณ7จ็ดโมงครึ่งเนาะ นอกจากนี้ยังมีคลิปที่ระบุว่าเมื่อวันที่30เดือนธันวาคมปี2518ารทหารลาวพักกินข้าวหลังจากเดินลาดตระเวนพื้นที่ชดแชดนเขมรมาทั้งวันช่วงนี้ทหารลาวระมัดระวังพื้นที่ชดแชดงเขมรมากขึ้นเป็นพิเศษเดี๋ยวเราไปรับชมคลิปเพิ่มเติมกันได้เลยนะคะเ,เอ้สู่โซนสู่โซนพ <laughs> ลกิจอันทรงเกียรติอระาสา์นัอยู่แล้วหมด ขอสัมผัสสหายแนสหายอุศิึกใจที่ว่าและไม่เห็นนาทีตัวนี้แล้วก็อุอ้ิึกรูสึกสภาคภูมิใจและที่ได้ครับสาเนะอ,อ <c oughs> ขาขอบใจเนาะนอกจากนี้เพจกรุงเทพวันนี้ BKK Today ยยังระบุถึงประเด็นที่เขเมรน,นั้นลุกล้ำเข้าไปยังดินแดนลาวด้วยค่ะ ว่ากำลังเป็นประเด็นในประเทศลาวหลังพบขเเมรทำถนนและตัดป่าทำไร่ลุกล้ำไปนในดินแดนลาวค่ะพร้อมยังมีภาพล่าสุดของวันนี้เลยนะคะภาพทหารลาวคุมเข้มบริเวณแนวชายแดนขเเมรอย่างไรก็ตามประเด็นในเรื่องของการลุกล้ำดินแดนระหว่างกัมพูชาและสปปลาวนั้นกลับมาเป็นที่จับตาอีกครั้งหลังมีรายงานและหลักฐานภาพถ่ายทางอากาศว่าฝ่ายกัมพูชาได้ดำเนินกิจกรรมในลักษณะทำถนนและตัดป่าเพื่อทำไร่ค่ะ ซึ่งมีลักษณะล้ำเข้าไปในพื้นที่ซึ่งลาวถือว่าเป็นอธิปไตยของตนสร้างความตึงเครียดในพื้นที่ชายแดนอย่างเงียบๆแต่ต่อเนื่องค่ะแหล่งข่าวด้านความมั่นคงระบุว่าการเคลื่อนไหวของฝั่งกัมพูชาไม่ได้เกิดขึ้นในลักษณะฉับพลันแต่เป็นการค่อยๆขย,ยายกิจกรรมโดยเริ่มจากการเปิดเส้นทางดินเข้าไปในพื้นที่ป่าชายแดนค่ะ ก่อนจะมีการถางป่าและปรับพื้นที่เพื่อใช้ประโยชน์ทางการเกษตรซึ่งลาวมองว่าเป็นการเปลี่ยนสภาพพื้นที่เพื่อยึดครองโดยพฤตินัยมากกว่าการทํากินตามวิถีชุมชนทั่วไปค่ะพื้นที่ที่เกิดปัญหาดังกล่าวถูกระบุว่าอยู่ใกล้แนวเขตยุทธศาสตร์ทางตอนใต้ของลาวซึ่งมีความอ่อนไหวทั้งในมิติความมั่นคงและทรัพยากรธรรมชาติการตัดป่าและการทําถนนของกัมพูชาถูกมองว่าไม่เพียงกระทบต่อเส้นเขตแดนเท่านั้นนะคะ แต่ยังส่งผลต่อสิ่งแวดล้อมค่ะและระบบนิเวศข้ามพรมแดนอีกด้วยนักวิเคราะห์ชี้ว่ารูปแบบการทำถนนทำไร่เป็นยุธธวิธีที่กัมพูชานั้นเคยใช้มาก่อนในข้อพิพาทช,ชายแดนกับประเทศเพื่อนบ้านโดยอาศัยกิจกรรมพลเรือนค่ะหรือกึ่งพลเรือนเข้ามาสร้างข้อเท็จจริงในพื้นที่ก่อนจะอ้างสิทธิ์ในภายหลังซึ่งทำให้การแก้ไขปัญหาซับซ้อนขึ้นเพราะไม่ใช่การลุกล้ำทางทหารโดยตรง